ยอดขายพัง เอ้ย ยอดขายปัง โดยโปรแกรมส่งเสริมการขายจาก Shopee เดี๋ยวมาเจาะดูกันเลยว่าจะปังหรือจะพัง เข้าร่วมดีไหม เดี๋ยวมีตารางตัวอย่าง ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น การเข้าร่วมเสียอะไรบ้าง ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวก็มาดูกันก่อนนะ ว่า Shopee ให้อะไรบ้างสำหรับร้านที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการขายของเขา ยอดขายปังไม่ปัง จะโค้ดคุ้มหรือโคตรคุ้ม เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นตารางสิทธิประโยชน์สำหรับร้านที่เข้าร่วมโปรแกรมนะ ร้านที่เข้าร่วมโปรแกรมส่งเสริมการขายก็จะได้สิทธิประโยชน์ตามตารางข้างล่างนี้นะ ก็คือร้านที่เข้าร่วมก็จะได้แท็กสีเขียวกับสีเหลืองแปะที่สินค้า ใครเข้าร่วมโปรแกรมไหนก็ได้สีนั้นไป ใครร่วม2โปรแกรมก็ได้ทั้ง2สี เพิ่มการมองเห็นก็เป็นไปได้เพราะว่าร้านที่เข้าร่วมโปรแกรมเนี่ยย่อมจ่าย Shopee มากขึ้น Shopee ก็คงอยากให้ร้านนั้นขายได้มากขึ้น เพราะว่าได้เงินมากกว่าร้านที่ไม่เข้าร่วมโปรแกรม โอกาสเข้าร่วมแคมเปญก็แคมเปญที่ Shopee จัดขึ้นมา ก็เขาว่าร้านที่เข้าร่วมโปรแกรมส่งเสริมการขายเนี่ยจะได้สิทธิประโยชน์ในการเข้าร่วมมากกว่า อันนี้ไม่แน่ใจ โอกาสได้รับสล็อต flash sale ไม่เห็นเคยได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันได้จริงหรือเปล่า โอกาสได้รับส่วนลด My Ad มันก็เท่าที่เห็นมาก็จะได้ 15% ต่อเดือน เดือนละไม่เกิน 1,500 บาท ใครที่เข้าร่วมโปรแกรมและใช้ My Ad เนี่ยก็จะได้ส่วนลดตรงนี้ก็คือ 15% ต่อเดือน อาจจะมีพิเศษพิเศษหลุดมาบ้าง แต่ก็ไม่มากนัก ไม่มีนัยยะดีกว่า แต่ได้แหละ มีนานๆโผล่มาทีนึง ก็ข้างล่างนี้เขาก็อธิบายตามที่พูดไปเมื่อกี้แหละว่าได้อะไรบ้าง ก็มีโค้ดอะไรเก็บยังไงแต่ละข้อหน้าตาเป็นยังไง ก็ตามนั้น อันนี้ของโค้ดคุ้ม อันนี้ของส่วนลด ก็ได้ไปก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ก็ที่พูดหมดแล้วนั่นแหละ อันนี้มาดูตารางค่าธรรมเนียมที่ผู้ที่ต้องการเข้าร่วมโปรแกรมส่งเสริมการขาย ก็คือถ้าเข้าร่วมส่งฟรีโค้ดคุ้ม ก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียมอีก 5% สูงสุด ลดได้ไม่เกิน 300 บาทสำหรับหมวดของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และทั่วๆไปเนี่ย อันนี้จะใช้อันนี้ ถ้าสินค้าของแฟชั่นไลฟ์สไตล์เนี่ย อันนี้คิดอัตราเดียวกัน แต่ข้างล่างนี้คิดแพงกว่า ส่วนลดโค้ดคุ้ม ถ้าเข้าส่วนลดเนี่ยโค้ดคุ้มเนี่ยโดนแค่ 3% แต่ถ้าอันนี้เพิ่มเป็น 4% อันนี้แยกกันนะ คือถ้าเราเลือกที่จะเข้าส่งฟรีก็โดน 5% ถ้าเราเลือกเข้าส่วนลดก็จะโดน 3% แต่ถ้าใครจะเข้าทั้งคู่ก็จะมีส่วนลดให้นิดหน่อย ถ้าเข้า 5 กับ 3 ก็เหลือ 6 5 กับ 4 ก็เหลือ 7 ก็มีส่วนลดให้นิดหน่อย แต่ ในนี้มีหมายเหตุว่า ผู้ซื้อ จะเลือกใช้ได้ แค่1โปรแกรมเท่านั้นต่อรายการคำสั่งซื้อ คือถ้าเขาเลือกส่งฟรีไปแล้วเขาจะมาใช้ ส่วนลดอีกไม่ได้หรือใช้ส่วนลดจะไปใช้ส่งฟรีไม่ได้ ฉะนั้นเดี๋ยวไปดูที่ตารางกันว่า เข้าแบบไหนโดนเท่าไหร่ คุ้มหรือไม่คุ้ม ก่อนจะไปดูตารางเปรียบเทียบ ค่าใช้จ่ายของโปรแกรมส่งเสริมการขายมาดูค่าธรรมเนียมตัวนี้ก่อนไม่ว่าร้านที่จะเข้าร่วม โปรแกรมหรือไม่เข้าร่วมโปรแกรมต้องชำระส่วนนี้ ประกาศตัวนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน 2567 ก็คือปรับเพิ่มจาก 4% เป็น 5% ก็ถ้าหมวดอื่นๆที่ไม่ใช่หมวดทั่วไปก็จะเพิ่มอีกนิดหน่อยก็อาจจะเป็น 6% 7% ก็ว่ากันไป แต่ถ้าทั่วๆไปก็คือ 5% ตารางนี้ จะเป็นตัวอย่างการคำนวณ ของค่าธรรมเนียม ก็คือสินค้าราคาปกติเนี่ยสมมติ 950 บาทเนี่ยส่วนลดจากร้านค้าเนี่ย มี 50 บาทเนี่ย ค่าธรรมเนียมส่วนนี้ Shopee ไม่คิด ยกให้ แต่ถ้าเกิด ส่วนลดที่เกิดจาก Shopee Voucher Shopee Coin ที่ Shopee เป็นสปอนเซอร์จ่ายเนี่ย อันนี้ค่าธรรมเนียมยังโดนคิดนะ ค่าจัดส่งสินค้าเนี่ยจะไม่ถูกคิดในค่าธรรมเนียมการขาย แต่จะไปถูกคิดในค่าธรรมเนียมการชำระเงิน ถ้าลูกค้าเก็บโค้ดส่งฟรี ค่าธรรมเนียมการชำระเงินก็จะไม่มีส่วนนี้ แต่ถ้าเกิดไม่เก็บก็จะถูกคิดในค่าธรรมเนียมของการชำระเงิน ก็จะประมาณนี้ มาดูตัวอย่างไฟล์กันเลยดีกว่า เดี๋ยวพูดเยอะๆแล้วมันจะงง เดี๋ยวไฟล์นี้จะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างให้ download เผื่อใครจะไปศึกษาเพิ่มเติม นะก็ ตอนนี้ก็คือตารางนี้ก็จะเปรียบเทียบร้านค้าทั่วไปร้านค้าส่งฟรี แล้วก็ร้านค้าที่ใช้ส่วนลด แล้วก็ร้านค้าที่ใช้ทั้งส่งฟรีแล้วก็ส่วนลด ส่วนราคาเนี่ยก็จะเรียงกันไป 10 บาท 20 บาท 30 บาท Shopee จะคิดค่าธรรมเนียม ตาม รายการสินค้าไม่ได้คิดตามราคารวมนะ คือบรรทัดที่ 1 คิดได้เท่านี้บาทก็เก็บเอาไว้ บรรทัดที่ 2 ได้เท่านี้บาทก็เก็บเอาไว้ เขาจะคิดแบบนี้แล้วก็ไปรวมค่าใช้จ่ายทีเดียวที่บรรทัดสุดท้าย Shopee จะคิดแบบไม่มีทศนิยมด้วยนะ ก็คือถ้ามากกว่า 5 จะปัดขึ้น ถ้าต่ำกว่า 5 ก็ปัดลง ฉะนั้นถ้าใครโดนปัดขึ้นทั้ง 2 รายการ อันนี้ก็จะโดนเยอะ คราวนี้ก็มาดูนะ ก็คือว่าในตารางนี้ก็จะมีราคาไป ส่วนนี้ก็สมมุติค่าจัดส่งขึ้นมา 30 บาท แล้วคราวนี้ ส่วนลดสำหรับผู้ที่ใช้ voucher สำหรับร้านค้าที่เข้าส่วนลดนะ ก็เป็นตัวอย่าง จากตารางที่พูดถึงค่าธรรมเนียมเมื่อกี้ก็จะเป็นของร้านค้าทั่วไปนะ ก็อันเนี้ยค่าธรรมเนียม 5% แล้วก็ยังมี VAT อีก 7% ก็รวมแล้ว โดนไป 5.35% อันนี้โดนทุกประเภท ร้านนี้โดนหมด 5% เนี่ย ส่วนร้านค้าที่เข้าร่วมโปรแกรมส่งเสริมการขายจะมีเพิ่มมาคนละบรรทัด นั่นก็คือ ของส่งฟรีเนี่ย จะโดน 5% ของส่วนลดจะเป็น 3% ส่วนของ ส่งฟรีกับส่วนลดก็จะโดน 6% รวมแล้วก็ 6 7 42 ก็ 6.42% ก็ถ้าของส่วนลด ก็ 3.21 ส่งฟรีก็เป็น 5.35 ทีนี้ลองมาดูว่า สมมุติว่า ลูกค้าซื้อของ 10 บาท แล้วก็มีค่าจัดส่ง 30 บาท ค่าธรรมเนียมของลูกค้า จากร้านค้าทั่วไปเนี่ยก็จะโดนค่าธรรมเนียม 5% ของ 10 บาท ก็คือ 50 ตังค์กว่าๆเนี่ยมันเกิน 0.5 ก็ปัดเป็น 1 บาท ค่าทำธุรกรรม อันนี้จะคิดจาก 2 อันนี้รวมกัน ก็โดนอีก 1 บาท รวมแล้ว ราคาสินค้า 10 บาท ร้านค้าจะได้ 8 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นร้านค้าส่งฟรี อันนี้โดน 5% เหมือนกัน ค่าธรรมเนียมที่เพิ่มมาจากส่งฟรี 5% ก็โดน 1 บาทเหมือนกัน โดน 2 บาท แต่ค่าธุรกรรม 3.21 คิดที่ ค่าสินค้า เพราะเขาไม่เสียค่าส่ง ฉะนั้นตรงนี้เลยไม่เสีย รวมแล้วเสีย 2 บาท เท่ากันนะ ค่าธรรมเนียมสำหรับสินค้าราคา 10 บาท ของร้านค้าทั่วไปกับร้านค้าส่งฟรี ฉะนั้นมุมมองของร้านค้าทั่วไปกับ ร้านค้าที่เข้าร่วมโปรแกรมส่งเสริมการขายเนี่ย มันไม่ใช่ว่าโดน 5% ตรงนี้เนี่ย เพิ่มขึ้นมาแล้วมันจะต่างกัน 5% ทีเดียว เพราะว่า มันยังมี เรื่องของค่าส่งฟรีที่ไม่คิดค่าธรรมเนียม กับคิดค่าธรรมเนียม ค่าธุรกรรม 3% เนี่ยตัวนี้มันแสบ เพราะว่า มันเป็นยอดรวมของการคิดเงิน คนที่ได้ส่งฟรี มันก็เหมือนไม่ต้องเสียตรงนี้ ฉะนั้นในราคาของ 10 บาทถึง 50 บาทเนี่ย มันค่อนข้างจะสูสีกันในระหว่างร้านค้าทั่วไปกับร้านค้าส่งฟรี หรือร้านค้าที่เข้าร่วมส่วนลด ก็ต้องลองพิจารณาดูว่า ของเราเนี่ยร้านเราอยู่ในช่วงราคาไหน แต่มันจะเริ่มมาถ่างกัน 5% จริงๆอ่ะหลังจากประมาณตั้งแต่ 60 บาท 70 บาท 80 บาท 100 บาท 200 บาทเนี่ยมันจะเริ่ม ห่างกัน 5% ละ แต่คราวนี้ ตรงนี้ใครคิดว่า ประโยชน์ที่ลูกค้าได้ แล้วก็มาเลือกซื้อของกับเรา มันต้องลองชั่งน้ำหนักดูว่า ค่าธรรมเนียม แบบไหน ที่เรายอมเสียเพื่อการตลาดให้กับร้านเรา เทียบกับลูกค้ามาสนใจเรา มันต้องลองชั่งน้ำหนักแล้วก็ต้องเทียบตารางดู พอมาพูดถึงเรื่อง Marketing ถ้าร้านไหนใจใหญ่แล้วอะนะ ตรงเนี้ยโดน 5% 6% ไปเลยดีกว่า มันไม่ได้ต่างกันมาก เพราะว่า ลูกค้าที่เขาซื้อของไม่มาก เขาอยากจะเลือกคูปองส่งฟรี แต่ถ้าเกิดลูกค้าซื้อของปริมาณมากๆหลายๆบาท เขาก็เลือกใช้โค้ดส่วนลด ทำให้ลูกค้าเนี่ย มีความสนใจในร้านเรามากขึ้น ลูกค้าออนไลน์ที่ สัมผัสได้เนี่ย ถ้าร้านไหนเนี่ย มีใจให้เขาอ่ะ เขาจะกลับมา repeat อันนี้ บอกเลยว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเราดูแลเขาเพียงนิดหน่อย แต่เขาตอบแทนเราอ่ะ เยอะ เยอะจริงๆรู้สึก ต้องบอกเลยว่าขอบคุณอ่ะลูกค้าที่ดีๆกับเราอ่ะ ส่วนน้อยมากเลยที่มีปัญหา แล้วก็จะเป็นลูกค้า5บาท10บาท เยอะว่างั้นเถอะลูกค้าพวกนี้ เรื่องเยอะจริงๆ5บาท10บาทเนี่ย ลูกค้าที่เขาซื้อเป็นพันเนี่ย เขาไม่เรื่องมากเขาเข้าใจ ร้านไหน take care เขา มีความสบายใจที่จะซื้อเขาก็ซื้อร้านนั้น ร้านนี้ให้ส่วนลดเขาเยอะ ในเรื่องของคูปองไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไปใช้กับร้านอื่น เขากลับมาหาเราแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นนะก็ลองพิจารณาตารางนี้ดูว่า มันเหมาะกับเราประเภทไหนมันไม่ได้แปลว่าเสียแล้วไม่ได้อะไร อ่ะ โอเคขอบคุณครับ